ที่ดาวซาลูซา ตอนนี้ฟรานเชสกาอดีตคนรักของกษัตริย์จาวิสโคนั้นได้เดินทางมาที่นั่น หลังจากที่เธอได้รับสารจากลูกชายอย่างคอนสแตนติน ส่วนทางด้านของเดสมอนด์ฮาร์ตหลังจากที่ทำการสังหารกลุ่มกบฏต่อหน้าสภาสูงในแลนสแลตไปแล้ว ตอนนี้เขาได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งผู้ส่งสารในการนำกองทัพหน่วยพิเศษ เพื่อทำการขจัดพวกกบฏภัยร้ายของจักรวรรดิและในขณะเดียวกันนั่นเองอีเนสก็ได้เดินออกมาจากที่นั่น เป็นตอนเดียวกันครับที่ซิสเตอร์ฟรานเชสกาอดีตคนรักของกษัตริย์จาวิสโคนั้นได้เดินทางมาที่นั่น เธอเข้ามาทักทายกษัตริย์ก่อนที่นาตาเลียจะบอกว่าไม่มีใครบอกหรือยังไงวันนี้เป็นงานเลี้ยงส่วนตัวฟรานเชสกาก็บอกไปว่าฝ่าบาทข้ามาที่นี่เพื่อพบลูกของข้าหลังจากที่ลูกชายของข้าคอนสแตนตินนั้นได้ส่งสารมา ในขณะเดียวกันนั่นเอง คอนสแตนตินก็เข้าพบอิเนส หลังจากที่น้องสาวครับ เดินออกมาจากงานเลี้ยงฉลอง คอนสแตนตินได้เข้ามาขอโทษ และอธิบายเหตุผลที่ตัวเขานั้นไม่ได้เข้าไปช่วยพูดในสภาสูง ส่วนทางด้านของวอลล็อกนายหลังจากที่เหล่าซิสเตอร์ต้องเผชิญกับนิมิตแปลกๆ พวกเธอจะต้องทำการฝึกฝนในการควบคุมความร้อน เจนก็ถามไปว่าอะไรที่จะช่วยปกป้องเราได้เมื่อฝันร้ายเข้ามาแทรกในจิตใจของเรา เธอไม่พอใจครับที่เรื่องฝันร้ายที่ทุกคนฝันนั้นกลับเงียบไป โดยที่แม่ใหญ่เหล่านั้นไม่ทำอะไรเลย เธอจึงถามไปว่าดวงตาที่เฝ้ามองในความมืดนั้นเป็นของใครกันแน่ ก่อนที่แม่ใหญ่ทูราจะเข้ามาบอกว่าเรากำลังเจอสถานการณ์เลวร้ายไม่ใช่แค่ที่นี่ แต่ที่ดาวจักรวรรดิด้วย พวกเจ้ามีหน้าที่ที่ค้นหาเจตจำนง ไม่งั้นก็ไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่เธอจะพาเจนแยกออกมาจากการฝึกฝน ซึ่งเจนก็คิดว่าเธอคงจะถูกไล่ออกแน่ๆ แต่กลับกันครับ แม่ใหญ่ทูราได้บอกว่าในบรรดาเหล่าซิสเตอร์นั้น เจนไม่ได้ฝันร้ายอยู่คนเดียว บางทีเธออาจจะมีภูมิคุ้มกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้แม่ใหญ่ทูราจึงพาเธอเข้าไปในห้องเก็บพันธุกรรม เพื่อที่ให้เจนนั้นได้ดูบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่เธอจะพบว่าตอนนี้ครับ เพื่อนสาวอย่างไลล่านั้นยังไม่ตาย และไลล่าก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ทั้งสองจึงช่วยกันจับไลล่าเอาไว้ และพยายามเรียกให้ไลล่านั้นตามเสียงเธอมา ซึ่งนี้ครับมันอาจจะทำให้ไลล่านั้นสามารถควบคุมเหล่าบรรพชนได้ ทูล่าได้ขอให้เจนนั้นช่วยเฝ้าไลล่าเอาไว้ ถ้าไลล่าเกินจากควบคุม แม่ใหญ่ทูล่าจึงให้ยาระงับประสาทเอาไว้ครับ เพื่อใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้น ส่วนทางด้านของฟรานเชสกาเธอนั้นได้พบกับลูกชายอีกครั้ง คอนสแตนตินก็แปลกใจที่แม่ของเขามาที่นี่ และเขาก็ไม่ได้ส่งสารไปแต่อย่างใด คอนสแตนตินได้บอกว่าตัวเขาคิดว่าแม่เดินทางมาที่นี่ เพราะว่ารู้ว่าคาชาตายแล้ว เมื่อฟรานเชสกาได้ยินแบบนั้น เธอก็ตกใจครับ ส่วนทางด้านของเฮโรฮาคอนนั้นเขาได้เดินทางมาขอขมาเดสมอนฮาร์ตหลังจากที่ยื่นข้อไต่สวนกับตระกูลของกษัตริย์เดสมอนฮาร์ตก็บอกว่าเขายังไม่ให้อภัยแต่มีข้อแลกเปลี่ยนครับถ้าเฮโรหาหลักฐานมาให้กับเขาได้เกี่ยวกับกลุ่มกบฏที่เกี่ยวข้องกับน้าของเฮโรนั่นก็คือแม่ใหญ่อาวุโสวาเรียเฮโรจึงเล่าข้อมูลสำคัญให้กับเดสมอนได้ฟังว่าเขาได้ทำการค้นหาตัวโจรสลัดที่มาปล้นหนังขนวานของเขาจนกระทั่งทราบว่าในซีเมียแห่งนี้ครับของเถื่อนทั้งหลายจะถูกส่งต่อผ่านตลาดกลางที่เดียวทั้งอาวุธสไปซ์และวิทยาการเครื่องจักรปัญญาสิ่งที่ต้องทำก็คือตามหาตลาดกลางนั้นให้เจอแล้วก็จะเจอพวกกบฏที่เหลือจากนั้นเดสมอนฮาร์ตก็ให้ของกำนัลกับเฮโรและสั่งให้หาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับน้าของเฮโรให้ได้ครับ ส่วนทางด้านของวาเรียตอนนี้ฟานเชสกาได้เดินทางมาพบกับเธอหลังจากที่เธอนั้นได้ทำการส่งสารไปให้กับฟานเชสกาให้เดินทางมาที่นี่ครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของเหล่าซิสเตอร์นั้นเริ่มแย่แล้วตั้งแต่ผู้ส่งสารคนใหม่ของกษัตริย์ได้เดินทางมาที่นี่และการตายของคาชาก็แค่จุดเริ่มต้นเดสมอนฮาร์ตนั้นคือตัวอันตรายครับและการนับถอยหลังตามคำทำนายของแม่ใหญ่ลาเควนล่าก็ได้เริ่มขึ้นแล้ววาเรียได้บอกว่าเธอจะหาทางกำจัดเดสมอนฮาร์ตให้ได้สิ่งที่เธอขอให้ฟานเชตกาทำนั่นก็คือช่วยชี้นำให้กษัตริย์นั้นเบนเข็มมาทางพวกเธอเหมือนเดิมจากนั้นก็ให้ส่งลูกสาวของกษัตริย์เข้าที่สำนักวอลล็อกนายฟานเชตกาก็ถามไปว่าแล้วลูกชายของเธอล่ะจะได้อะไรจากเรื่องนี้วาเรียก็เสนอว่าตอนนี้ครับกษัตริย์ยังไม่ได้มีนายพลประจำกองยานเป็นโอกาสดีครับที่จะแทนตำแหน่งนี้ ตัดภาพมาที่เดสมอนฮาร์ตตอนนี้เขาพร้อมกับทหารครับได้ออกตามล่าหาเบาะแสเกี่ยวกับไส้ศึกและในขณะเดียวกันนั่นเองครับเครานก็กำลังเก็บไฟล์ข้อมูลในล็อกเกอร์ที่นั่นครับมีไฟล์ข้อมูลแผนผังของราชวังทั้งหมดเดสมอนฮาร์ตได้เข้ามาที่นั่นพร้อมกับบอกว่าเรากำลังตามหาไส้ศึกอยากจะร่วมกับเราไหมก่อนที่คอนสแตนตินจะเข้ามาที่นั่นทำให้เดสมอนฮาร์ตพร้อมกับกองทหารของเขาได้เดินจากไปทันทีเมื่อคอนสแตนตินมาถึงตามนัดแต่เขาครับมาไม่ตรงเวลาทำให้เครานั้นไม่ยอมสอนดาบให้กับเขา เมื่อเห็นท่าจะไม่ดีเครานจึงรีบเดินทางไปหามิคาเอราตอนนี้เดสมอนฮาร์ตพร้อมกับกองทัพนั้นได้ออกตามหาไส้ศึกแล้วเขาบอกให้คาเอรานั้นรีบออกไปจากดวงดาวนี้ซะแต่ทว่าคาเอราก็ไม่ยอมไปครับเธอบอกว่าถ้าทิ้งมันไปตอนนี้ก็เสียดายแย่แล้วแต่ทว่าเธอก็ได้ทำการเตรียมการรับมือกับเดสมอนฮาร์ตเอาไว้แล้วโดยที่เธอนั้นได้รับระเบิดลูกโซ่มาจากแบ็คใหญ่ของเธอนั่นก็คือแม่ใหญ่วาเรียสิ่งนี้ครับมันสามารถทำการกำจัดเดสมอนฮาร์ตไปได้ ตัดภาพไปที่วอลล็อกไนน์ตอนนี้เหล่าซิสเตอร์บางส่วนนั้นได้เดินทางกลับบ้านก่อนที่มีสารส่งมาให้กับทูรามันมาจากวาเลียครับที่ส่งตัวอย่างเลือดของเดสมอนฮาร์ตมาที่นี่เพื่อตรวจสอบวงวานสายเลือดของเดสมอนฮาร์ตว่าเขาคือใครกันแน่ ส่วนทางด้านของเจนที่ดูแลไลล่าอยู่ ในตอนนั้นไลล่าก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป หลังจากที่เจนเล่าเรื่องฝันร้ายให้กับไลล่าได้ฟัง ไลล่าก็บอกว่ามันคือภายในกระเพาะของซาไอฮูรุสและมีดวงตาสองดวงที่จ้องกลับมา และมันไม่ใช่ฝันร้าย แต่มันคือนิมิตก่อนที่เจนจะรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่ไลล่าครับ แต่เป็นแม่ใหญ่อาวุโสลาเควล่าที่ได้เข้ามาสิงร่างของไลล่า เจนจึงพาแม่ใหญ่อาวุโสลาเควล่านั้นไปหาทูราจนกระทั่งแม่ใหญ่อาวุโสก็เฉลยว่าเธอได้เข้าสิงร่างของไลล่าในชั่วขณะ ก่อนที่พวกเธอจะทำการสืบหาความจริง จากการตายของคาชาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพวกเธอก็ใช้เซลล์สมองนำไปวิเคราะห์จนพบสิ่งผิดปกติ ส่วนทางด้านของเฮโรฮาคอนแนนเขาได้บอกลาน้าสาวของเขา เพื่อที่นำร่างของลุงทวดของเขาไปทำพิธีที่ดาวเกิดแหล่งคิงเวล แล้วฝากที่นี่ให้กับวาเรียได้ดูแล ส่วนทางด้านของฟรานเชสกาเธอได้เข้ามาคุยกับอดีตคนรักอย่างกษัตริย์จาวิสโค และขอให้จาวิสโคนั้นสนับสนุนลูกชายบ้าง เพื่อให้คอนสแตนตินนั้นได้แสดงศักยภาพในตัวออกมา ก่อนที่จาวิสโคจะเข้าไปจูบภรรยาเก่า แต่ทว่าฟรานเชสกาก็ปฏิเสธพร้อมกับเดินหนีไป ในระหว่างที่ทำการวิเคราะห์ทำให้พวกเธอพบว่ามันคือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่ฉีดเอนไซม์เข้าไปในตับก่อนที่ฝังตัวอยู่ในสมองอะมิกดาราของคาชา ในระหว่างนั้นแม่ใหญ่อาเวราก็เข้ามาเคาะประตู ทูราจึงออกไปพบ ก่อนที่อาเวราจะนำสารจากแม่ใหญ่วาเลียมาให้กับทูราเพื่อทำการตรวจสอบวงวาน พร้อมกับแจ้งข่าวว่าตอนนี้ซิสเตอร์บางส่วนนั้นได้เดินทางกลับบ้านไปแล้ว หลังจากที่ค้นพบว่าตอนนี้ครับมันคือเชื้อไวรัสที่แพร่ทางอากาศได้ เธอจึงออกมาบอกกับทูราเมื่อเห็นแบบนั้นก็ทำให้แม่ใหญ่อาเวรานั้นตกใจที่ไลล่านั้นยังไม่ตาย ส่วนทางด้านของคาเอรากับเคราน ทั้งสองนั้นช่วยกันติดตั้งระเบิดเอาไว้ในร้าน เพื่อรอให้เดสมอนด์ฮาร์ตมาที่นั่นครับ ในระหว่างนั้นยานของจักรวรรดิก็ได้เดินทางมาถึงที่นั่น เดสมอนด์ฮาร์ตพร้อมกับทหารของเขาได้เดินทางมาถึงทำให้คาเอรานั้นจะต้องออกไปพบเดสมอนด์ฮาร์ตก็ถามว่าเจ้าได้นำเอา spice ผิดกฎหมายเข้ามาหรือเปล่า หลังจากที่เขาได้ข่าวมาจากกองโจรและได้ข่าวมาว่าที่นี่ครับคือที่มั่วสุมของพวกกบฏในการก่อการร้าย ก่อนที่เดสมอนด์ฮาร์ตจะสั่งให้ลูกน้องทำการรื้อค้นร้านของคาเอล่าและเข้าไปภายในร้านของเธอ ในขณะเดียวกันนั่นเองครับ เครานก็ติดตั้งระเบิดเสร็จพอดี และเป็นช่วงเวลาเดียวกันครับ ที่เดสมอนด์ฮาร์ตนั้นได้เจอเข้ากับสสารสีส้มมากมายในร้านของคาเอราก่อนที่เจอเบาะแสบางอย่างครับที่สำคัญอย่างมาก มันคือชุดของภักกินีของคาเอราครับที่ได้เก็บเอาไว้ ก่อนที่เครานจะกดระเบิด ทั้งสองนั้นได้หนีออกมาจากที่นั่น โดยที่คาเอรานั้นได้ใช้มีดของสำนักแม่ชีในการต่อสู้จนกระทั่งระเบิดก็ทำงาน เดสมอนด์ฮาร์ตนั้นได้กดม่านพลังป้องกันเอาไว้ได้ทันเวลา และทั้งสองก็ได้หนีออกมาได้ เครานที่รู้แล้วครับว่าคาเอรานั้นเป็นพวกซิสเตอร์ เพราะว่าเขาเคยเห็นอาวุธที่คาเอราใช้มาก่อน จากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกัน ส่วนทางด้านของทูราเธอสั่งให้เจนดูแลไลล่าเอาไว้ เพราะว่าเธอนั้นจะต้องไปตรวจสอบวงวานที่แม่ใหญ่อาวุโสวาเลียนั้นได้ส่งตัวอย่าง DNA มาให้ ส่วนทางด้านของเดสมอนด์ฮาร์ตเขานั้นยังไม่ตายครับ เขารอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนทางด้านของคอนสแตนติน เขาได้คุยกับแม่ของเขา คอนสแตนตินจึงถามไปว่าเป้าประสงค์ที่ข้าเกิดมานั้นคืออะไรกันแน่ แม่ทิ้งข้าให้อยู่กับพ่อที่เขาก็ไม่ได้ต้องการตัวข้า ฟรานเชสกาก็บอกว่าเป้าประสงค์ที่ลูกเกิดมานั้นก็คือจะต้องปกป้องน้องสาวให้ปลอดภัย เพราะว่าอีกหน่อยน้องสาวของเจ้าจะได้ขึ้นครองเป็นราชินีของจักรวรรดิ หลังจากที่คาเอล่าค้นหาซากศพของเดสมอนด์ฮาร์ตไม่เจอ เธอจึงเข้ามาแจ้งข่าวกับวาเรีย วาเรียจึงบอกว่าเธอมีแผนสำรองไว้จัดการแล้ว ซึ่งในตอนนี้ครับคาเอล่าก็เสียดายร้านของเธอที่เสียสละยอมให้ถูกระเบิดไป แต่แผนการกำจัดเดสมอนด์ฮาร์ตนั้นก็ยังไม่สำเร็จ วาเรียจึงให้ safe house ที่อาราคิสกับอาเคราไว้กบดานที่นั่น ส่วนทางด้านของคอนสแตนตินที่เอาดาบไปเก็บครับ เขาได้เจอว่าเครานั้นมีข้อมูลไฟล์แผนผังของราชวังเก็บเอาไว้ และนั่นก็คือสิ่งที่กบฏมีทำให้เขาจับเคราทันทีเมื่อชายนักดาบก้าวเท้าเข้ามาถึง หลังจากที่จับเครานเอาไว้ได้ทำให้พ่อของเขาครับได้ทำการแต่งตั้งคอนสแตนตินนั้นเป็นนายพลประจำกองยาน หลังจากที่ยอมทำตามที่ฟรานเชสกาได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อให้โอกาสและสนับสนุนลูกชาย เมื่อราชินีนาตาเลียเห็นแววตาของสามีที่มีต่อภรรยาเก่า เธอจึงเดินออกมาจากวงอาหารทันที ส่วนทางด้านของอีเนส หลังจากที่รู้ว่าเครานถูกจับ เธอจึงเดินทางไปที่นั่นครับ เพื่อใช้สัมผัสสัตว์แท้ในการไต่สวนเคราน ตัดภาพมาที่ทูราเธอได้นำเอา DNA ของเดสมอนด์ฮาร์ตไปทำการตรวจสอบกับเครื่องจักรปัญญา เพื่อทำการสืบว่าชายคนนี้คือใครกันแน่ และมีเชื้อสายมาจากไหน ส่วนทางด้านของนาตาเลีย เธอได้เข้ามาหาเดสมอนด์ฮาร์ตหลังจากที่ฟรานเชสกาปรากฏตัวที่นี่ทำให้เธอไม่พอใจอย่างมากครับ และเพื่อที่บอกว่าตอนนี้เหล่าซิสเตอร์นั้นได้ล้ำเส้น และกำลังจะพังทลายอำนาจของข้า เธอจึงถามเดสมอนด์ฮาร์ตไปว่าพวกภคินีนั้นทำอะไรกับเจ้า ผลการสืบดัชนีวงวานที่ทูล่าได้ทำการสืบนั้นก็ได้ปรากฏขึ้น ผลก็คือเดสมอนด์ฮาร์ตนั้นมีเชื้อสายมาจากตระกูลอาร์เทดิสและตระกูลฮาคอนแนน เมื่อทูล่าเห็นแบบนั้นก็ตกใจอย่างมากครับ ตัดภาพมาที่เดสมอนด์ฮาร์ตเขาได้เล่าให้ฟังว่าแม่ของเขาได้ส่งเขาไปอยู่ท่ามกลางคนเก็บขยะ และแม่ของเขาก็คือภัคคินี ก่อนที่นาตาเลียจะบอกว่าพวกเราจะต้องกำจัดแม่มดเหล่านั้นให้สิ้นไปจากจักรวรรดิ และเรื่องราวในตอนที่ 5 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้